สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ลิเวอร์พูลเอ็กโคตีข่าวนะครับว่าหงแดงลิเวอร์พูลเล็งคว้าตัวเอ็มบิโม ตลาดการสแกนเตะซัมเมอร์นะครับลิเวอร์พูลของพวกเราเซ็นสัญญากับนักเตะอยู่สองคนนะฮะนั่นก็คือฟาเดริโกเกียซ่าจากยูเวนตุสและจอร์จี้มามาร์ดาชูลี่จากไอ้คังคับบาเลนเซียโดยมามาร์ดาชูลี่จะไปเล่นแบบยืมตัวกับสโมสรไอ้คังคับบาเลนเซียตลอดจบฤดูกาลนี้ก่อนที่ย้ายไปยังแอนฟิลด์อย่างเป็นทางการในปีหน้าโดยมีจุดประสงค์นะครับเพื่อเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งของอลิซงเบเกอร์ในที่สุดนะครับ โดยอาร์เนอ สล็อตครับเริ่มต้นฤดูกาลที่น่าประทับใจในฐานะผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลด้วยการออกสตาร์ทชนะสามเกมรวดในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้และเข้าสู่ช่วงพักเบรกระหว่างทีมชาติหลังจากที่ชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปสามประตูต่อศูนย์ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด โดยล่าสุดครับแหล่งข่าวจากลิเวอร์พูลเอ็กโคนะครับรายงานมาว่าหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเราเล็งคว้าตัว ไบรอัน เอมิโม โดยลิเวอร์พูลมีข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายทีมของไบรอัน เอมิโมดาวเตะของเบรนท์ฟอร์ดตามการรายงานของกิฟมี่สปอร์ตและลิเวอร์พูลเอ็กโคเอามาตีข่าวต่อนะฮะว่าหงแดงระบุว่ากองหน้ารายนี้ก็เป็นเป้าหมายที่พวกเขากำลังมองหาที่จะเซ็นสัญญาเมื่อตลาดการแข่งขันนักเตะเปิดในเดือนมกราคมหรืออาจจะรอจนถึงช่วงฤดูร้อน รายงานอ้างว่านะครับลิเวอร์พูลจะเผชิญกับการแข่งขันจากทั้งไอเปนยาอาร์เซนอลและนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเพื่อแย่งชิงลายเซ็นนักเตะคนนี้นะฮะ ก็กลับมีข่าวเชื่อมโยงกันอีกครั้งนะครับไรอันเอ็มบิโมนะครับกองหน้าของเบรนท์ฟอร์ดนะครับคนนี้ก็มีข่าวเชื่อมโยงกับเราในตลาดการซื้อขายนักเตะในช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมานะครับ เนย์มาร์เป็นบทเรียนให้กับโมซาลาห์ถึงความจริงของการย้ายไปลีกซาอุดิอาระเบียท่ามกลางข่าวลือเรื่องสัญญาฉบับใหม่ โมซาลาห์ทำให้ลิเวอร์พูลต้องตัดสินใจครั้งสำคัญนะครับหลังจากบทสัมภาษณ์หลังจบเกมที่ชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและมีข่าวลือว่าซาอุดิโปรลีกสนใจที่จะดึงตัวเข้าไปร่วมทีม ครั้งล่าสุดนะครับที่โมซาลาห์ต่อสัญญากับลิเวอร์พูลกระบวนการนี้ใช้เวลานานมากแต่ในที่สุดก็ต่อสัญญากับลิเวอร์พูลได้สำเร็จขณะที่ซาลาห์กำลังพักผ่อนอยู่ที่เกาะมีโกนอส ก็มีการประกาศออกมาอย่างกระทันหันนะฮะ สองปีผ่านไปนะครับซาลาห์เหลือสัญญาอีกเพียงแค่ปีเดียวและจนถึงณตอนนี้ลิเวอร์พูลก็ยังไม่ได้พูดคุยกับซาลาห์เรื่องการต่อสัญญาชุดใหม่ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ากังวลนะครับเพราะซาลาห์สามารถเจรจาย้ายทีมแบบฟรีๆไปยังสโมสรต่างประเทศได้ล่วงหน้าก่อนฤดูร้อน ในอีกเพียงแค่หนึ่งร้อยสิบหกวันข้างหน้า ซาลาห์กล่าวกับสกายสปอร์ตครับหลังจากที่ทำประตูได้ในเกมที่ชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โอลด์แทรฟฟอร์ดว่าก่อนเกมผมบอกว่านี่อาจเป็นครั้งสุดท้ายที่ผมได้ลงเล่นที่นี่กับลิเวอร์พูลไม่มีใครในสโมสรพูดคุยกับผมเรื่องสัญญาดังนั้นผมก็แค่คิดว่าโอเคผมกำลังเล่นฤดูกาลสุดท้ายของผมและรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นในตอนจบฤดูกาล ถ้าเขาจะย้ายทีมแบบฟรีๆนั่นคงเป็นเรื่องแปลกสำหรับลิเวอร์พูลอย่างน้อยที่สุดก็ควรที่จะต่อสัญญากับผู้เล่นเพื่อแน่ใจได้ว่าจะลดค่าตัวในการย้ายทีม เพียงแค่ปีที่แล้วมีข้อเสนอซื้อซาร่าอยู่ที่มูลค่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ ถูกปฏิเสธในทันทีและการเสียเข้าไปแม้จะได้เงินน้อยกว่านั้นมากก็ถือเป็นการสูญเปล่า ตามการรายงานจากขอบออฟไซด์นะฮะสโมสรในซาอุดิโปรลีกอย่างอัลอิลาดและอัลอาลีเตรียมเสนอแพ็กเกจค่าเหนื่อยให้กับซาร่ามูลค่ากว่า หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์หรือ เจ็ดสิบหก ล้านปอนด์ต่อปีตลอดระยะเวลา สาม ปีซึ่งคิดเป็นเงินประมาณ หกแสนสามหมื่น ดอลลาร์หรือ สี่แสนแปดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งมากกว่าที่เขาได้รับในปัจจุบันกับลิเวอร์พูลเพียงเล็กน้อย อย่างไรก็ตามนะครับในแง่ของอนาคตซาร่าเงินไม่น่าจะเป็นปัจจัยหลักในการตัดสินใจโดยแข้งชาวอียิปต์รายนี้ได้รับเงินจำนวนมหาศาลจากลิเวอร์พูลและข้อตกลงการเป็นสปอนเซอร์ที่เขาร่ำรวยอยู่แล้วและผู้เล่นก็มีความคิดที่จะเล่นอยู่ในระดับสูงสุดเหนือสิ่งอื่นใด ซาร่าทำผลงานได้ดีเสมอในเกมใหญ่ๆและบนเวทีใหญ่ๆและเป็นที่ชัดเจนว่าไม่มีเงินจำนวนใดที่โครงการของซาอุดิอาระเบียจะสามารถดึงดูดเขาได้ เขาเพียงแค่ต้องดูประสบการณ์ของอดีตเพื่อนร่วมทีมอย่างซาดิโอ มาเน่ โรเบโต เฟอร์มิโน และจอร์แดน เฮนเดอร์สันเป็นตัวอย่าง มากกว่าหนึ่งปีแล้วนะครับที่ซาอุดิโปรลีกเริ่มดึงดูดนักเตะชื่อดังรวมถึงเนย์ม่าร์และเอ็นโกโล กองเต้ลองถามตัวเองดูว่าครั้งสุดท้ายที่คุณเห็นแม้แต่ประตูที่ทำได้ในลีกนี่คือเมื่อไหร่ยากที่จะนึกถึงช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่งที่เกิดขึ้นในลีกตะวันออกกลางแม้จะมีอดีตดาวดังของลิเวอร์พูลบางคนรวมถึงสตีเวน เจอราร์ดอยู่ที่นั่นเนย์ม่าร์ก็เป็นหนึ่งในนักกีฬาที่ใหญ่ที่สุดในโลกแต่แทบไม่มีข่าวคราวเกี่ยวกับผลงานของเขาเลยนอกเหนือจากในซาอุดิอาระเบีย ระดับความสามารถของซาลาห์สมควรที่จะได้รับการแสดงให้เห็นบ่อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ดังเช่นที่เขาแสดงให้เห็นในเกมล่าสุดพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมนั้นซาลาห์ทำได้สิบประตูจากการลงเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครั้งล่าสุดและคุณก็คงได้เห็นประตูล่าสุดของซาลาห์หลายครั้งแล้วตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา อย่างไรก็ตามนั่นเกิดขึ้นในเกมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอัลอิลัดหรืออัลอาลีก็ไม่น่าจะมีใครนอกเหนือจากซาอุดิอาระเบียสังเกตเห็นไม่เห็นเหตุผลว่าซาลาห์จะสนใจย้ายไปเล่นในลีกซาอุดิอาระเบียดังนั้นเพื่อให้แน่ใจได้ว่าเขาจะไม่ลงเอยที่สโมสรคู่แข่งในยุโรปหรือแม้แต่ในพรีเมียร์ลีกมีขั้นตอนต่อไปที่ลิเวอร์พูลควรทำก็คือการต่อสัญญาฉบับใหม่กับซาร่านั่นเป็นสิ่งที่จำเป็นมากก็บทเรียนตัวอย่างมีเห็นแล้วนะครับเนย์ม่าร์นะครับซาดิโอมาเน่โรเบโตเฟอร์มิโนจอร์แดนเฮนสันนะครับเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับซาร่าเลยนะฮะเขาคงไม่อยากย้ายไปที่ลีกซาอุดิอาระเบียอย่างแน่นอนนะจ๊ะเหลือแค่ลิเวอร์พูลแล้วนะฮะที่จะยื่นตอนไหนแค่นั้นเอง ฟาบริซิโอ โรมาโนอัปเดตข่าวลืออลิซงเบเกอร์จะย้ายจากลิเวอร์พูลไปซาอุดิอาระเบียในปี สองพันยี่สิบห้า หรือไม่ หลังจากตลาดการซื้อขายนักเตะที่วุ่นวายนะครับลิเวอร์พูลก็ได้ทีมสำหรับช่วงครึ่งแรกของฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า แล้ว แม้จะมีข่าวลือเรื่องการย้ายทีมของอลิซงเบเกอร์ไปลีกซาอุดิอาระเบียแต่สุดท้ายก็ยังอยู่กับทีมต่อไปนะครับ โดยสถานการณ์ของอลิซงเบเกอร์หลังจากที่เจอร์เก้นคล็อปออกจากลิเวอร์พูลก็มีข่าวลือว่าอลิซงเบเกอร์อาจจะย้ายตามไปด้วย มีรายงานว่าเขากำลังเจรจากับสโมสรในลีกซาอุดิอาระเบียและการที่ลิเวอร์พูลเซ็นสัญญากับจอร์จี้มามาร์ดาชิวิรีก็ยิ่งทำให้ข่าวลือนี้ดูมีน้ำหนักมากขึ้นนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับในช่วงท้ายของตลาดการซื้อขายนักเตะอลิซงเบเกอร์ก็ได้ออกมาประกาศว่าเขาจะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปทำให้ข่าวลือเรื่องการย้ายทีมเงียบลงไปชั่วคราว แต่ล่าสุดนะครับฟาบริซิโอโรมาโนได้ให้ความคิดเห็นนักข่าวฟาบริซิโอโรมาโนกล่าวว่าตอนนี้มันยังเร็วเกินไปที่จะคาดเดาถึงอนาคตของอลิซงเบเกอร์แม้ว่าจะมีข่าวลือมาตลอดแต่ก็ยังไม่มีอะไรเป็นรูปธรรม แผนของลิเวอร์พูลกับจอร์จี้มามาร์ดาจิวิลีการที่ลิเวอร์พูลเซ็นสัญญากับมามาร์ดาจิวิลีทำให้เกิดคำถามว่าใครจะเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งในระยะยาว ในตอนนี้อลิซงเบเกอร์ยังคงเป็นตัวจริงที่มีใครท้าทายได้แต่ในฤดูกาลหน้าสถานการณ์อาจเปลี่ยนไปเมื่อมามาร์ดาจิวิลีกลับมาจากการยืมตัวกับบาเลนเซีย แฟนๆลิเวอร์พูลคงอยากเห็นให้อลิซงเบเกอร์เป็นมือหนึ่งต่อไปให้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แต่ก็มีเหตุผลที่ว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในปีหน้านะฮะ จอห์นบันเสนอทฤษฎีใหม่นะครับว่าทำไมเจอร์เก้นคล็อปไม่เซ็นสัญญากับ ไมเซไกเซโดให้กับลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลได้เปลี่ยนแปลงแผงกองกลางของพวกเขาอย่างมากในช่วงปีที่ผ่านมานะครับโดยมีนักเตะเข้ามาใหม่ถึงสี่ราย หงส์แดงต้องการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในแดนกลางเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม เนื่องจากนักเตะอย่างจอร์แดนแฮนเดอร์สันและฟาบิโยเริ่มหมดเรี่ยวหมดแรงอายุมากขึ้นสรุปรวมแล้วลิเวอร์พูลเสียกองกลางไปถึงห้าคนเมื่อปีที่แล้วโดยแฮนเดอร์สันและฟาบิโยย้าย เข้าไปร่วมทีมในลีกซาอุดิอาระเบียร่วมกับนายบีเกต้าเจมินเนอร์และอเล็กออกเล็กซิมเลนก็ย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์เช่นเดียวกัน สิ่งนี้ทำให้พวกเขาต้องการกำลังเสริมอย่างมากโชคดีที่การมาถึงของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์โดมินิกโซบอสไลวัตรุเอนโดและไรอันสกาเฟนแบกปรับปรุงทีมลิเวอร์พูลให้ดีขึ้นอย่างมาก จอห์นบาร์นะครับได้เสนอทฤษฎีเรื่องไมเซ่ไกเซโดกับลิเวอร์พูล โดยลิเวอร์พูลนั้นพยายามอย่างหนักที่จะนำนักเตะที่สามารถเป็นแกนหลักในแดนกลางของพวกเขาในอีกหลายปีข้างหน้า ตอนนี้กราเฟนแบกกำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฐานะกองกลางตัวรับของลิเวอร์พูล โดยการประกบคู่กับอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ได้อย่างน่าประทับใจ แต่ในความเป็นจริงแล้วที่ว่าลิเวอร์พูลพยายามเซ็นสัญญากับมอยเซสไกเซโดเมื่อเขาออกจากไบรตันเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม หงส์แดงนะครับยังได้รับการยอมรับจากข้อเสนอ หนึ่งร้อยสิบ ล้านปอนด์จากเชลซีแต่อย่างไรก็ตามมอยเซโดตั้งใจที่จะเข้าร่วมทีมเชลซีและปฏิเสธการย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลในที่สุด แม้ว่านี่จะเป็นเหตุการณ์ที่ได้รับการยอมรับและสะเทือนขวัญสำหรับแฟนหงส์แดงและเป็นสิ่งที่มอยเซสไกเซโดเองก็ยืนยันแต่จอห์นบาร์นอดีตปีกของทีมลิเวอร์พูลระดับตำนานได้เสนอทฤษฎีใหม่ที่ว่าทำไมนักเตะชาวเอกวาดอร์ถึงไม่ได้เซ็นสัญญากับลิเวอร์พูล เมื่อคุณมาลิเวอร์พูลคุณก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนจอห์นบาร์นอธิบายกับแกรี่ ลีนิเกอร์ใน The Rest is Football ดังนั้นคุณไม่สามารถเดินไปรอบๆราวกับว่าคุณดีกว่าคนอื่นและพวกเขาก็ต้องทำการบ้านเกี่ยวกับบุคลิกก่อนเซ็นสัญญากับผู้เล่น ที่น่าสนใจคือผมไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับมอยเซสไกเซโดแต่เห็นได้ชัดเจนว่าพวกเขาไม่ได้เซ็นสัญญากับเขาด้วยเหตุผลบางอย่างและเขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมตำนานลิเวอร์พูลเก่าเสริมดังนั้นผมคิดว่าลิเวอร์พูลดูบุคลิกของคุณด้วยและพวกเขาโชคดีมากถึงแม้เยอร์เกนคล็อปจะจากไปเมื่ออาร์เนอ สล็อตพูดอะไรบางอย่างพวกเขาก็ทำตามเพราะผมคิดว่าพวกเขามีบุคลิกแบบนั้น ถึงเวลาเปิดเรื่องราวของมอยเซสไกเซโดในขณะที่ลิเวอร์พูลเป็นที่รู้จักกันดีในการประเมินบุคลิกของผู้เล่นก่อนที่จะเซ็นสัญญากับพวกเขา แต่ทฤษฎีของจอห์นบาร์นดูเหมือนจะไม่น่าจะเป็นไปได้มากนักในที่นี้ความจริงก็คือหงส์แดงพยายามเจรจาเงื่อนไขกับมอยเซสไกเซโดในเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสาม ไม่ใช่กรณีที่ลิเวอร์พูลถอนตัวหงส์แดงยังคงอยู่ที่นั่นเพื่อเซ็นสัญญากับดาวเตะในวัย ยี่สิบสอง ปีแต่ตัวผู้เล่นเองไม่ต้องการย้ายทีมมาลิเวอร์พูลตั้งแต่นั้นมาเห็นได้ชัดเจนว่าเรื่องต่างๆเป็นไปได้ยากเล็กน้อยสำหรับมอยเซสไกเซโดก็มีปัญหาในการเริ่มต้นกับทีมเชลซีที่ย่ำแย่ดูเหมือนว่าจะเป็นเงาผู้เล่นที่เดอะบลูคิดว่าพวกเขากำลังจะเซ็นสัญญาแต่ในขณะที่ยังมีคำถามว่าเขาตัดสินใจถูกต้องสำหรับตัวเองหรือไม่ตอนนี้ไม่มีทางหวนกลับได้แล้วถึงเวลาที่จะจบเรื่องนี้แล้ว นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่เจ็ดกันยายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ